สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีหลายๆเด้อหลังจากที่บ่ได้บ่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ดาก็มีของดีสิเอามาให้พี่น้องเบิ่งบางคนก็สิบ่ฮู้จักว่ามันคืออีหยังเนาะก็มีน้องสาวเพิ่นส่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นส่งมาให้ว่าพี่น้องก็สิฮู้จักหรือว่าบ่ฮู้จักก็อาจจะหลายว่ามันคือลูกอีหยังแท่นแท่นแท่นนี่พี่น้องฮู้จักบ่พี่น้องรู้จักไหมคะลูกบักข้อเขียวค่ะเขาเอิ้นเขาจะเอิ้นว่าบักข้อเขียวลูกค้อเขียวนะคะวิธีกินคือกินจั่งใดก็คือเอามาออมออมบ่แม่นเฮ็ดกินกับข้าวแบบแกงอ่อมแกงหยังเด้พี่น้องอืมเอามาอ่อมใส่น้ำใส่หยังให้มันนิ่มให้มันสุกประมาณนั้นนะให้มัน <laughs> กีตาร์ให้มันนิ่มให้มันสุกประมาณนั้นนะพี่น้องแล้วก็เอามาเนียนกับข้าวเหนียวนะคะเดี๋ยวเราค่อยสิเฮ็ดให้เบิ่งนะคะพี่น้องเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดกินกันจั่งใดเนาะวิธีเฮ็ดจั่งใดมาดูกันเด้อพี่น้องเด้อไปบางคนก็สิบ่เคยเห็นคือว่านั่นแหละมันเป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งที่อยู่อยู่แถวเขาแถวอิหยังเนาะเนี่ยจะจะมีอยู่ภาคแถวพิษณุโลกก็มีพิษณุโลกเพชรบูรณ์นี่หยังสินะอันนี้คือน้องน้องสาวฝากมาให้เนาะบ่รู้ว่าเอามาแต่ไสมะข้อเขียวอ่ะพี่น้องเอาไว้แบบใส่กับข้าวเหนียวเห็นไหมคล้ายๆคือขยี้ใส่กับข้าวเหนียวหั่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะกีตาร์กวนแม่เออเดี๋ยวเฮามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะดาสิเฮ็ดวิธีอ่อมหมักข้ออ่อมหมักข้อเขียวเนาะให้เบิ่งเนาะว่ามันกินจั่งใดนะเดี๋ยวไปติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องมาเบิ่งวิธีทำกันเลยนะคะว่าเขาทำยังไงอันนี้ดากับต้มน้ำร้อนไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะอืมต้มน้ำร้อนเดือดเดือดนะคะน้ำร้อนเดือดเดือดเทลงเลยนะคะเทให้ท่วมเด้อเทให้ท่วมลูกข้อละเฮานะคะเออเทให้ท่วมแล้วก็ปิดไว้ประมาณปิดไว้ประมาณสิบนาทีหาสิบห้านาทีนะคะสิบหายี่สิบสิบห้าอย่างเงี้ยเราก็ปิดไว้อย่างซี่แหละพี่น้องปิดไว้สักพักหนึ่งแล้วเฮาก็สิมายามเบิ่งว่ามันนิ่มบ่มันนิ่มหรือยังเนาะพี่น้องเนาะมาจ้าพี่น้องหลังจากแช่น้ำไว้แล้วเนาะแช่น้ำอุ่นกะฮ้อนพุ่นละของข่อยอะแช่น้ำไว้แล้วประมาณยี่สิบนาทีเนาะดากะไปรินน้ำออกแล้วนะคะไปรินน้ำออกแล้วละบางคนก็คือบ่ฮู้จักเนาะก็บ่ฮู้จักหั้นนะว่าเออเขากินจั่งใดนี่ค่ะก็มีข้าวเหนียวนะคะนี่ข้าวเหนียวเนาะก็จะจะกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องจะบอกวิธีกินให้เบิ่งว่ากินจั่งใดมะข้อเขียวเนาะ นะคะ นี่ ข้าวเหนียวเนาะอันนี้ก็คือข้าวเหนียวเด้อข้าวเหนียวบ้านเฮานี่ล่ะธรรมดานี่นี่ข้าวเหนียว เฮาบีบเบิ่งมันนิ่มๆพี่น้องมันจะเป็นนิ่มๆนี่บางคนเขาก็สิเอาเปลือกออกข้อยก็สิหลงเว้าไทยล่ะข้อยหลงซาว <laughs> บางคนก็สิเอาเปลือกออกพี่น้องแต่ดาสำหรับดานี่ดาจะบ่เอาเปลือกออกนะคะ ดาจะบ่เอาเปลือกออกเพราะว่ามันหน่วยลูกน้อยนอนบ่คือบักคอไอ้เนื้อหลายเนาะนี่ ก็จังซี่นะคะนี่เอาเอาเม็ดอันนี้มันออกนะคะ ก็มีแต่เนื้อนี่เฮ็ดจังซี่ บางคนก็จะถนัดใส่เกลือหรือว่าใส่น้ำตาลพี่น้อง บายเขาอย่างนี้เนาะ บายเขานี่ นี่ ก็กินได้เลยพี่น้องกินนะกินได้เลยนะคะ ถามว่ารสชาติมันเป็นจังไดมันบ่รสชาติมันก็จะออกมันๆนะคะ มันๆแน่เด้อ ทำอย่างนี้ เนี่ยค่ะพี่น้องมันก็จะหน้าตาก็จะเป็นอย่างสี่พี่น้อง หน้าตามันก็จะเป็นถามว่ามันเป็นรสชาติจังไดเนาะ กินอย่างสี่เลยมันบ่ขมนะคะ รสชาติก็จะออกมันๆมันๆเนาะค่ะเนาะ อร่อยเป็น เป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งที่หายาก หายากแห้งพี่น้อง ไอ้กินกับข้าวเหนียวคล้ายๆคือเฮาบายแจว บายอย่างสินะ เป็นผลไม้ป่าต้นเพิ่นก็จึงคือจังต้น ไอ้ปาล์มแต่คล้ายๆคือต้นปาล์มบ่ฮึแม่นอยู่ เคยเห็นอยู่ จะจะสูงอยู่ บางบางที่เขาก็บางบางที่บางจังหวัดเขาจะเอิ้นมะค่อเนาะอันนี้ดาได้มาจากทั้งเหนือ ทั้งทั้งเหนือไอ้เพชรบูรณ์นะเนี่ย มีไอ้พี่น้องส่งมาให้กินเนาะค่ะเนาะ เขาจะเอิ้นว่าบักข้อเขียวอืม บักข้อเขียวนะคะ แล้วก็จะมีอีกที่อยู่ทางประเทศลาวนะคะเพราะว่าดาเคยเห็นเพิ่นขายนะคะอืม เนี่ย เห็นอยู่ในไอ้ YouTube อยู่อย่างพี่น้อง เห็นอยู่นี่แหละวิธีกินพี่น้องกับข้าวเหนียวฮ้อนๆอืม เขาเอิ้นบักข้อ เนียงใส่ข้าวบ้านเขาเอิ้นเนียงเนาะเนียงใส่ข้าว แซ่บมันเป็นมันๆเป็นผลไม้ป่าผลไม้โบราณนะพี่น้องนะอืม ก็มีซ้ำนี่แหละที่จะเอามาฝากพี่น้องเนาะ แล้วก็ฝาก เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ดาเนี่ยนะคะเพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงดอก สองสาม เดือนแล้วบ่ค่อยได้ลงคลิปยุ่งอยู่แบบ กะเออบ่ฮู้ว่าสิสิได้เฮ็ดไอ้ถ่ายหยังให้เบิ่งหั้นนะมันยุ่งอยู่แล้วก็ขายของขายหยังสินะอืมบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเลยช่วงนี้ ก็หวังว่าคงจะบ่ลืมกันนะคะนะจังไดคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะสำหรับคนบ่เคยเห็นบักค้อเป็นจังไดนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ฝากไว้ก่อนนะคะ คลิปนี้ขอบคุณนะคะ